องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษาที่จังหวัดแพร,แร่วันนี้ช่วงเช้าพลเอกประยุจันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษาเดินทางไปยังโรงเรียนสรอยเสรีวิทยาอําเภอวังชิ้นจังหวัดแพร,แร่โดยมีนายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพแพร่ให้การต้อนรับ โรงเรียนสร้อยเสรีวิทยาเป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาที่มุ่งพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาและนักเรียนโดยยึดหลักคุณธรรมจริยธรรมมาปรับใช้เพื่อยกระดับผลสมัมฤทธิ์ทางการเรียนทักษะชีวิตและอาชีพและบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีคุณภาพเพื่อสร้างนักเรียนให้เป็นคนดีมีคุณธรรมสนองพระราชดำริพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบาพิตร และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการสร้างคนดีให้แก่บ้านเมืองปัจจุบันมีนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่1ถึงปีที่6จํานวน268คนครูและบุคลากร26คนมีว่าที่ร้อยตรีปฏิพานอินเทอร์เนตเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จากการดําเนินงานตามแผนห้ากลยุทธ์ในการพัฒนาครูในการจัดก,กิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อยกระดับผลสมัมฤทธิ์ทางการเรียนพัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินยัยคุณธรรมจริยธรรมมีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพต,ตลอดจนบริหารจัดก,การโรงเรียนได้อย่างมีคุณภาพ หลัจากนั้น,ร,นรัฐมนตรีเดินทางไปต่อเดินทางต่อไปยังโรงเรียนบ้านวังเลียงอำเภอลองจังหวัดแพร,แร่เป็นโรงเรียนกองทุนการศึกษาที่เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2ถึงมัธยมศึกษาปีที่3ปัจจุบันมีนักเรียน127คนกรูแระบุคลากร20คนมีนาทีประกรอ,อัธเสนเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนดำเนินการด้านการศึกษาตามพระบรมราโชาบายของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมูมิพอดุเมหาราชบรมนาถบพิตรษและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการพัฒนาคุณภาพการศึกษายกระดับผลสำเร็จทางการเรียนปลูกฝังคุณธรรมและส่งเสริมทักษะอาชีพ โดยใช้วางเลียงโมเดลสำหรับดำเนินกิจกรรมต่างๆภายในโรงเรียนอาทิสอดแทรกหลักคุณธรรมและจริยธรรมภายในห้องเรียนตลอดจนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้